มาละเจ้า น้ำพริกน้ำปูสูตรปกติสูตรทั่วไปเลยเจ้าที่กินบ่อยที่สุดเลยแจ้งว่าสูตรเนี่ยลำที่สุดเลยเจ้า
จุ๊บ
ก่อนอื่นก็เอาพริกกระเทียมหอมแดงไปจีก่อนนะเจ้าที่กินเปิงที่สุดน้ำพริกน้ำปูก็คือหน่อต้มกับหม่าล่าขี้นกเจ้า
ผัก
ขอชี้แจงเรื่องหน่อสีเขียว มันบ่ใจ้หน่อดิบนะเจ้าบ่ได้กินดิบเลย มันเป็นหน่อสีเขียวที่เราไปต้มแล้วมันก็ยังจะเป็นสีเขียวคงแบบเขียวแบบนี้เลย ซึ่งปลอดภัยหายห่วงแน่นอน และนี่เจ้าต้องกินกับหมูย่างเกลือคือขนาดไปเริ่มทำน้ำพริกกันเอาพริกกระเทียมหอมแดงตะกี้เอามาตำใส่ผงฟุ้งฟิงแล้วก็นี่เลยเจ้านางเอกนางใจของเราน้ำปูเจ้า
กัน
แล้วมีคนถามเข้ามาว่าน้ำปูทำจากอะหยังทำจากปูนาเจ้าที่ไปตำกับสมุนไพรตะไคร้เพื่อดับกลิ่นคาว แล้วก็เอาไปกรอง จากนั้นก็เอาไปเคี่ยวแป้งน้ำปูเจ้า มันมาเหม็นอย่างตี้กึดเลยนะ มันตึงหอม มันตึงเหมาะขนาดยิ่งมาแป้งน้ำพริกสูตรนี้นะเอ้ยคือขนาดเลยเจ้า เอาผักแกวดกลิ่นลำๆเลยเจ้า ไปเลยไปลองสูตรนี้กัน